มองว่ามันจะไม่ได้โหลดเยอะอะไรกันนะ หนึ่งจุดสามเอ็ด กิกะไบต์ ไม่ใช่หนึ่งสามจุดเอ็ดหรือหนึ่งจุดสามร้อยสิบกิกะไบต์โหลดนานจังเลยฮะ บาบาบาโตซาปุระอิซึเมไปโนไอว้าว login daily check-in สิบสี่วัน ได้เดี๋ยวนะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มึงฮะมึงเกินมาใบเนี่ยตัวการันตีสามดาว เชื่อได้ว่าตัวซับแน่นอนหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ยังก็ได้ compensation เออเพิ่มเสียงเกมก่อนเอาสุดเลยแล้วกัน เพราะปกติแล้วแม่งมีปัญหาเรื่องเพลงโคตรเบาเลยทำไมกูแค่ไม่ให้เร่งเพลงวะ extraction กันก่อนเลยแล้วตู้ดอนมาจากไหนเนี่ยมาใหม่เนี่ยมีอะไรที่อยากได้ไหม ลาบัญชามีแล้ว ฉิงมีแล้วทำมีอะไรได้นะ อ่าหนึ่งเหรียญสาม attack weight แปะบีดแปะเตเมอร์แปะอะไรสิดอนปลายหินไร้สาม steel เอามาทำเหี้ยเนี่ยก่อนโจมตี boost damage based on current last resource เพื่อเอามา gen ego แต่ในปกติในมิลเลอร์เจียก็ไม่ได้ใช้แล้ว ช่างมันเถอะ มาแวะเข้าไปดูในที่ก่อนเนี่ยกดเข้าตรงนี้เลยใช่ไหมซีเตอร์โอเค ไหนดูซิยี่สิบโลตามมาตรฐานพี่เป้งของมันน้อยแปลกๆพี่เป้งอะ อันนี้ก็หมดแล้วไม่มีอะไรหรอกไม่ของมันปกติแล้วแต่แค่ จี ยู ไอ มันเล็กเฉยๆอันนี้เดียวเองเอาเถอะ มา มีทั้งสวนกุหลาบเลยเอาละ please เกกอออกสิบโลแรกอะไรเงี้ย ว้า ไม่หวังให้มันออกเร็วหรอกอ่ะดึงไปแล้วกัน คือ ไม่คิดจะออกเลยเหรอโอติสเหลือไอแดงๆไม่กี่ตัวแล้วนะเออไปยี่สิบโล เนี่ยออกแล้วเนี่ย แดงอันหนึ่งการันตีเหมือนเดิม ไม่โอติส บัตรสุ่มจะหมดแล้วนะ เอ่อ ไอ้ทองทองแบบนี้ไอเดนใช่ไหม ลูกพี่มาทำเหี้ยอะไรครับ ไหนดูสิ ไอ้เซนกลา ไม่ไง บัตรสุ่มฟรีจะหมดแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงดวงฉันดีอยู่แล้วล่ะเชื่อ โอเค ไม่มี spark ซินเคยังห้าสิบโล มาเนี่ยหงลูกออกกันอะ โอ้โหแม่งมาใน แอล ซี ซี หกสิบโลบัตรฟรี ที่ไม่ใช่บัตรฟรีน หอ แดงปะเริ่ม โอติดฉิงไม่ออกจริงเหรอ โอกาสมันแค่เท่าไหร่กันเชียวโอเคอันนี้ใช้บัตรสิบละ ว้าเนี่ยบัตรสิบต้องได้แน่เนี่ย เอิม เอ๊ะ
누구죠? 날 부른 사람이 감당되겠어요?
มันมีอะไรเนี่ย ไอ้โห ติงตองแก๊งลีดเดอร์ โคตรติงตองเนี่ยเข้าเนื้อได้ได้ไปแล้วเนี่ย เนี่ย สปาร์กกันเนี่ย ไม่ใช่สปาร์กงี้ดิ โอ้อีโก้ละ
항상 지 켜보고 있었 지.
อีโก้ไม่เลียวซูซิดี ไหนโอติสสิงไอ้เหี้ยแต่เรือสู้ใหม่สักทีหลังจากที่ไม่มีมาตั้งแต่เริ่มเกมไอ้เหี้ยอีสไรโอเคน่าจะเป็นอันนี้ใหม่ เดอะสักอย่างหนึ่ง Open Many Eye Open มันจะกลายเป็น The Beef Brutal ดู Open ดิมา เก้าสิบโลแล้วเนี่ย โห สปาร์คกับพีท ถ้าหลุดก็ขอให้เป็นของใหม่นาร้อยโล เนี่ยร้อยโลได้เนี่ย โห ไม่เห็นได้เฮียอะไรเลย ไอ้นี่กด X แตกต่อเลยก็ได้แหละแต่ โอ้ ถ้าสปอนเซอร์ออฟตัดเข้าก็ดีนะ อันเดียวนะ เอาเหอะมา
흐릿한 등화, 곱게 접은 종이에 번졌으니 식구의 한 획, 용이 되어 빈 벼로에 남았구나.
ไม่ใช่ที่เหมือนเคยเขียนไว้อยู่นี่เอออยู่ไหนวะนี่ไงเจอละเคยแปลเล่นๆไว้อยู่ตอน พี บี แม่งมาแสงสลัวโคมตะเกียงสาดลงบนกระดาษที่พับทบอย่างปราณีตระวีสินจากปลายผู้สู่มังกรยอดผลึกทมิฬอันแห้งกรังลิเกหน่อยแต่พยายามแล้วนะมันคงยังไม่มีเพิ่มใช่ไหมไม่งั้นหัวใจวายตายแน่นอนอ่ะ มึงเอาสตาร์ไลท์มาทำเชี่ยอะไรเนี่ยไม่ได้อยากได้สตาร์ไลท์แต่ก็ดีแหละที่มันก็ก็ของแถมมาเนาะเออ ร้อยยี่สิบโลได้ของลูก ไอ้อย่างน้อยก็การันตีได้ทั้งสองตัวนั่นแหละ benefit ของคนทำสวนลูนาซี่อืมแต่มันไม่ go offline นะแล้วก็ extract เพิ่ม แล้วปรากฏ อย่างน้อยก็ขอให้เป็นของใหม่นะพีซ มาทำหาอะไรเนี่ยกูเพิ่งเปิดจากไอ้ยี่ตั๋ว season กูสามฟาร์มิเลอร์ dungeon เอา achievement projection ไอ้เอาไอ้ projection ได้เวลแปดสิบเพิ่งสุ่มได้จากไอ้เหี้ยตั๋ว season แม่งไอ้ แมสซาวร้อยสี่สิบโลละ ฮะ ไหนเกกอกู กูจะเอาไป solo mirror dungeon ทำไมได้แต่ฟอร์วาร์ปขอบอะเยอะเกินไปนะฟอร์เนี่ยร้อยห้าสิบโลออกกันเนี่ยออกมาเล็กเบ็ด ฮะ โอ้โหแม่งยิงปรูดหมดพร้อมเดียวทีเดียวพร้อมกัน มาร้อยหกสิบโล ฮะ ไม่ปรับเป็นอีโก้ได้นี่นะ ไอ้หงโคตรเท่ แดดบีมดูโดควายทักทีพอมีมันดูเคิร์ดชิบหายเลยเอาเหอะเนี่ยปรับแก้เคล็ดนั่นน่ะไม่ใช่แก้เขาเรียกว่าเฮียอะไรนะช่างมันเถอะ มา ฮ่า แดงเยอะขนาดนี้ต้องมีหลุดสักอันหนึ่งแล้วมั้ง สองอันเลยเหรอ
눈부시지 않다고 두려워하진 마라.
아득한 여정, 멈추지 않는 시대에서 희망과 미래를 찾아 스스로 답을 구하시길.
กูโดนเลกเบส กูโดนเลกเบสเดี๋ยวเสียอีกสามสิบค่าได้ริคาโดแล้วนะ ไม่เอาอะเปลืองโคตรเปลืองเลยไอ้เหี้ยของเกย์กอมันก็อีคอมัน อีเมียงเงิน อียงวเงินเอาเราได้เวลาแล้วเอาของที่หมกไว้จากชาติที่แล้วมาอ่าเกเรโก ไป หล่อเท่ไอ้ผลประกอบการดีมากยิมลงโซโล่ดันเกกอนอ่ะไอกระทิงเฮียนี่น่าจะน่าจะน่าจะสู้ได้มั้ง เออ โย มิสเตอร์กระทิงแดง เขาไม่ให้ปีกคุณหรอกก่อนโจมตีได้หนึ่งแมนอินสกับบาทโอเค เอ็นชิวเลยกูมันแค้นไม่ได้นี่หว่ากูลืมไปเลยเอาเหอะ
내 뒤로. 눈부 시지 않 다고 두려워하 지 마.
อย่าได้กลัวไปหากมันไม่ได้สว่างสวย จะว่ามันเกก่อเฮียโอ้โห ตีไม่เข้าเลยได้ซูเปอร์เปียเพิ่มก็ไม่ได้ต้องลองเอามา gen เล่นก่อนแป๊บหนึ่งมา gen อีโก้กันก่อนถ้าใจนี้มันต้องได้ตีนี่หว่าหงลู่ช่วยหน่อย
뭐 쳐죽여!
ชัมบัตสัจเก หงลู่ เออ คือมันไอ้นี่คือเกกอมันต้องเปิดใช้อีโก้สองครั้ง
내 뒤로.
เนทิโด
거기까 지.
ขอเกลือจิ
눈부시지 않다고 두려워하진 마라.
ไม่ขนามือ ช่างเหินแต่ได้สีแดงมาแล้ว
전부 쳐죽여!
โอ้ย
내 뒤로.
นี่ที่ดู
사냥 시작.
ช่างเหอะ เก่งกันแล้วเกกอ เฮ้อ ทันเดอร์คลีปตัดสายฟ้าเฮีย
고기 피하 흙을 마실걸?
อ่าไม่มีของให้เจนอีโก้เลยฮะแต่เกกอตอนนี้คือขั้นสูงแล้วใช้มันตรงนี้เลยโอ้โหแหลกเฮียอะไรเนี่ย
전부 쳐죽여!
이 검은, 이 명예는, 이 영광은 빛바래지 않을 테니.
ถึงจะไม่ full potential แต่ก็เท่ชะมัดเลย ได้หลังใช้เสร็จแม่งก็ได้อันนี้คืนด้วยนะ ใช้ได้เรื่อย โซโล่สมันเลยทีนี้เกก็โอเคพอ